สถานที่นะคะ ก็จะมี เนี่ยก็จะมีร้านกลางตรงกลางเต็นท์อยู่ในนี้มีเยอะเลยนะคะเพื่อนๆมาแล้วไม่ต้องห่วงเลย นะคะบ้านรักไทยเดี๋ยวนี้นะ อือหือ นะคะผู้คนก็เข้ามาชมกันนะคะ มาเดินเที่ยวกันในบ้านรักไทยนะคะนะคะก็อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของทางเข้านะคะเราก็เริ่มเข้า แล้วนะคะ
เบรกอีกอีก
นี่ค่ะ ผู้คนก็เริ่มเนี่ยค่ะน่ารักไหมก็จะมีการแต่งชุดกันนะคะเป็น นะมีที่พักเยอะนะคะเพื่อนๆนะคะที่พักเยอะนี่ค่ะโซนนี้ก็เป็นโซนของแหล่งเดินช็อป นะคะ นะคะอืมนะคะใครจะมาเดินตรงนี้ก็ ร้านอาหารนะนักท่องเที่ยวก็เริ่ม เดินท่องเที่ยวกันนะคะ อืมสวยงามนะคะ นักท่องเที่ยวก็ แต่งชุด นะคะ นะคะตรงนี้ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์กนะคะก็จะมีห้างนะคะเดี๋ยวเราก็จะหาที่จอดรถนะคะ
คนน่าจะ ขอจัดได้ไหม ขอบคุณมากครับถือไว้กันถือไว้
มันไปข้างในได้นะ
ก็เล่นมากงง จะไม่ต้องเดินไกล เอาลงต่ำๆนิดนึง ผิดดูท้ายให้หน่อยสิ
เอ็งลงไปดูจอดข้างหลังให้หน่อยแล้ว เออ
ได้อีกหน่อยไหม
โอเค เอา ต้องไปชาร์จแบตให้เต็มก่อนปะ เฮียชาร์จแบตให้เต็มก่อนไหมแล้วค่อยเดิน
อืม
ชาร์จแบตคนแบตเขาจะหมด
เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับนะ อันนี้ เสี่ยธงพากินพาเที่ยวมาที่ บ้านรักไทยนะครับมาถึงแล้วเนาะนี่ครับ มาถึงบ้านรักไทยแล้วนะครับเนาะ อากาศไม่หนาวนะครับโอ้เขาให้เดินรอบ น่าจะรอบไปเลยนู่นเลยเนาะ ทางนี้ย้อน